ค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้เราจะมาทาครีมกันนะคะค่ะก่อนทาครีมนะคะ เราก็ลูบใบหน้าของเราด้วยน้ำนิดนึงนะคะ ให้ชุ่มให้มีความชุ่มชื้น เป็นรากฐานสำคัญของผิวนะคะ ถ้าผิวไม่ชุ่มชื้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราจะดูดซึมได้ไม่ดีนะคะค่ะ เรามาทากันเลยนะคะ ตัวแรกก็คือตัวเซรั่ม ค่ะซาร่าก็จะปั๊มไปสองปั๊มนะคะแล้วเราก็ป้ายไปที่บริเวณหน้าผากจมูกและแก้มสองข้างของเรานะคะ แล้วก็คาง และที่เหลือนะคะ เราก็จะทาเริ่มทากันเลยนะคะ เราก็ย้อนขึ้นไปนี่นะคะ ทากัน สาม จุดนะคะ บริเวณคางแล้วดึงขึ้นไปติ่งหูแล้วก็ปาดลงมานะคะ ที่ สอง ก็คือบริเวณปากนะคะ ก็ดึงขึ้นไปบริเวณติ่งหูด้านตรงกลางนะคะ แล้วก็ปาดลงมาเพื่อที่จะระบายน้ำเหลืองนะคะ แล้วก็ดั้งจมูกนะคะ ก็ปาดไปที่ติ่งหูด้านบนแล้วก็ลูบลงมานะคะ และหลังจากนั้นบริเวณตาเราก็ย้อนทาครีมเข้าไป